โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena หรือว่า Global Server นะครับพอดีในส่วนตัวของเพจ Official หลักเนี่ยมีการลงข่าวเมื่อเร็วๆนี้นะครับว่าตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับเนาะก็คือน้องฟาน่าร่างเทพสามตานั่นเองนะครับจะเข้ามาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาตาม spoil เป๊ะๆเวลาตีสี่ของตัวเกมนั่นเองอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะรอน้องฟาน่าหรือเปล่าใช่ไหมแต่ว่าต้องบอกก่อนว่า spoil อ่ะ เขาเคย spoil ไว้ว่าตัวละครที่จะเข้ามาในครึ่งเดือนมีนาเนี่ยจะมีในส่วนตัวของตัวละครราชินีแม่มดอ่าตัวละครซีซั่นห้าไม่ว่าจะเป็นตัวของชาร์ลอตแมกนาเฟสติวัลใช่ไหมแล้วก็ตัวละครฟาน่าแล้วต่อจากนั้นน่ะมันจะเป็นตัวละครเจเมเลโอนาหรือว่าตัวละคร Limited นะครับตัวที่สามในเกมนั่นเองถามว่าฟาน่าน่าเปิดไหม ถ้าเรียงจากไทม์ไลน์ของญี่ปุ่นตัวฟาน่าน่าเปิดมากๆ แต่ปัญหาคือฟาน่าในเซิร์ฟเวอร์ global หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยของเราเนี่ย มันมาหลัง Black Asta ไง โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวละครเทพอะนะ จะเป็นตัวของโนเอลชุดว่ายน้ำอ่าจูเลียสใช่ไหมครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นในส่วนตัวของฟาน่านี่แหละที่เป็นตัวละครที่เอามาตบสองตัวนั้นเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่สามารถล้าง barrier ได้ เป็นตัวละครที่โจมตีหมู่แรงที่สุดในเกมแถมติดไฟได้ ประมาณนี้มันเลยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครสีเขียวที่เอามาแก้จูเลียสใช่ไหมแต่ปัญหาคือคราวนี้นะครับตอน Black Asta เข้ามาเนี่ยตัวของน้องมา patch สิบสาม ใช่ไหมยังพอได้เล่นอีกประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆนะ Black Asta เซิร์ฟญี่ปุ่นเข้ามา สิบห้าอ่า patch ที่ สิบห้า ใช่ไหมเออ Black Asta ก็มาตบทุกตัวละครเลย แต่ว่า Black Asta ในปัจจุบันเนี่ยก็ยังได้เล่นอยู่เหมือนกัน อย่างเช่นทีม Black Asta อ่าราชินีแม่มดนะครับอ่าตัวของอ่าเจเมโรนาแล้วก็เอามาควบคู่กับตัวละคร อ่าชาร์ลอตนะครับร่าง Festival หรือว่าซีซั่นห้าของเรานั่นเอง แล้วก็จะมีเปลี่ยนหลากหลายมากมาย หลักๆเลยปัจจุบันเนี่ยตัวละครที่ยังได้เล่นและก็เฉิดฉายเนี่ยจะมีตัวของ Black Asta อ่าจูเลียสเจเมโลนาแล้วก็ทีมป่าปลายที่เอามา support สามตัวนี้แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยเห็นฟาน่าแล้ว ฟาน่าเนี่ยจะเอามาเป็นตัว support เจเมโลนาด้วยซ้ำแต่ส่วนใหญ่บางคนก็จะไปเล่นเฟอร์กูเลียนร่างธรรมดาร่างชุด พละบ้างหรือไม่ก็เล่นลิทเล่นริวอะไรประมาณนี้ใช่ไหมถ้าเป็นทีมเขียวอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าถ้าถามผมนะว่าฟาน่ามันน่าเปิดไหมอ่ะมันไม่น่าเปิดตั้งแต่ Black Asta เข้ามาแล้วอ่าถ้าถามผมอ่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งมี spoil มาว่าต่อจาก ฟาน่าเนี่ยแล้วเป็นเจเมโลนาเลยเนี่ยมันอาจจะยิ่งแบบทำให้ตัวของเขาน่าเปิดน้อยลงถามว่าทำไมผมถึงเปิดตัวของราชินีแม่มดใช่ไหมครับเพราะว่ามันก็ยังได้ใช้อยู่ในปัจจุบันเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นแถมถ้าเราเล่น พี วี อี เนี่ยเราเอามาควบคู่กับ Black Asta เนี่ยมันเคลียร์ด่านง่ายด้วยอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าเออเปิดเลยแล้วกันแล้วก็ไปเปิดอีกทีนึงก็เจเมโลนาเลยแล้วก็ตาม spoil เนี่ยนะครับมันจะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะ ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นตามนั้นหรือเปล่า วันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ถ้าเราดูตาม spoil เนี่ย มันจะมีตู้ custom แบบใหม่ ไม่แน่ใจว่าเป็นเหมือนตู้ของญี่ปุ่นหรือเปล่า ที่ทุกครั้งที่เรากดเนี่ย มันจะได้ไอเทมพิเศษมาด้วยอ่าอย่างเช่นพวกอ่าเศษอเนกประสงค์ใช้อัพการ์ดอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นแบบนั้นน่าเปิด แต่ก็เหมือนเป็นตู้ล่ออ่าแล้วก็จะมีตู้ฟาน่าที่เป็นตู้ rate ธรรมดานะครับ ตู้ step up ตัวละคร แล้วก็ตู้ step up การ์ดแม่งมา สาม ตู้เลยนะครับ แล้วก็ตาม spoil เนี่ยเหมือนวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันจะมีตู้ rerun ของซีซั่นหนึ่งกับซีซั่นสอง ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะมาหรือเปล่า เพราะว่าใน spoil ภาพเนี่ยไม่มี แต่ว่าใน spoil ที่เป็นเขียนน่ะมีอยู่ใช่ไหมแล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเจเมโลนาได้อ่าเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ชั่งใจดูแล้วกันว่าจะเปิดหรือไม่เปิดยังไง แต่ส่วนตัวผมเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยผมว่าให้ข้ามดีกว่า เพราะว่าส่วนตัวผมก็จะข้ามจริงๆเลย เพราะว่าปัจจุบันเราอ่ะผมว่าเล่นแค่ Black Asta กับตัวจูเลียตแม่งก็ไหวแล้วนะครับ แล้วก็เจอ่าตัวของฟาน่ามาเนี่ยมันก็มาโดนตัวของ Black Asta ตบอยู่ดีอ่ะ เพราะว่าตัวทีม Black Asta มันครบแล้วนะครับ มันก็ปั่นโหดสุดในเกมแล้วแหละปัจจุบัน เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าของมันต้องมีนะครับ หรือว่า ของแบบของมันต้องมีอ่ะนะสุดจัดประหยัดทำไมก็จัดเลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมมองว่าก็เดี๋ยวรอดูเจเมโลนาก่อนก็ได้ เพราะว่าฟาน่ามันเป็นตัวละครธรรมดา เราอาจจะไปเปิดในตู้ custom ในรอบต่อไปก็ได้ เพราะว่าเซิร์ฟไทยอ่ะตู้ custom หรือว่าตู้เลือกตัวละครเองอ่ะแม่งมาบ่อยชิบหายเลยเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นมันมาประมาณ สามสี่ ครั้งเองมั้งเซิร์ฟไทยแม่งล่อไปประมาณ สาม รอบแล้วมั้งเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเซิร์ฟไทยคือตู้ custom มันมา มันมาล่อใบกาชาเราเยอะมาก เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสว่าตัวไหนครบไม่ครบ ถ้าเราขาดจริงๆอ่ะเดี๋ยว custom แม่งก็มาเว้ยเออไอตู้ที่แบบเราสามารถเลือกตัวละครเองได้เลือกการ์ดเองได้อ่าหลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆลองไปพิจารณาดูกันเอาเองนะ ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยตัวแบบว่าของมันต้องมีอ่ะนะครับเพราะว่ามันก็ใช้ผ่านด่านง่ายเหมือนกัน อันนี้ก็เปิดก็ได้เพราะว่าตัวฟาน่าเนี่ย พี วี พี พี วี อี ก็เก่ง อันนี้พูดตามตรงเลยนะครับใช้ตีบอสใช้ตีอะไรเนี่ยคือโหดอะง่ายๆเลยเอาไว้ตีบอสสีฟ้าก็ได้เหมือนกันใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าเก็บไว้ตีบอสอ่ะผมว่าได้อ่าประมาณนี้แล้วกัน เพราะฉะนั้นเลือกจัดสรรกันเองนะครับตามทรัพยากรใบกาชาผมเหลือแค่ แค่เปิดได้ร้อยครั้งอ่ะผมก็เลยแบบกูรอเจเบโลน่าดีกว่านะหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ